พระเจ้าทรงต่ออายุเฮเสคียาห์ หลังจากหลังจากพระองค์ทรงช่วยยูดาห์จากเงื้อมือของอัสซีเรียได้ไม่นาน เฮเสคียาห์ก็ประชวรหนัก อิสยาห์ทูลว่า ฝ่าพระบาทต้องเตรียมพระองค์ให้ดี เพราะพระเจ้าตรัสว่าฝ่าพระบาทใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้ว เฮเสคียาห์ซบหน้ารำพันว่า โอ้ พระเจ้าขอเมตตาข้าพระองค์ด้วย ขณะอิสยาห์ออกจากวัง พระเจ้าตรัสว่า กลับไปบอกเฮเสคียาห์ว่า เราได้ยินคำของคำขอของเขาแล้ว อิสยาห์รีบอิสยาห์รีบกลับไปทูลเฮเสคียาห์ว่า โอ้ ข้าแต่พระราชา พระเจ้าจะทรงรักษาฝ่าพระบาทอีกสามวันฝ่าพระบาทจะหายดี และไปนมัสการในพระวิหารได้ พระเจ้าอนุญาตให้ฝ่าพระบาทมีพระชนม์อยู่ได้อีกสิบห้าปี วันที่สามเฮเสคียาห์ก็หายจริงๆ เฮเสคียาห์มั่งคั่งและเรืองอำนาจมากขึ้น เรืองอำนาจขึ้น เพราะพระเมตตาของพระเจ้า แต่เฮเสคียาห์ไม่สำนึกในพระคุณ กลับผยองและคิดว่าทุกสิ่งนั้นได้มาด้วยตนตัวเอง ครั้งหนึ่งเฮเสคียาห์ได้พลั้งพลาดทำสิ่งที่โง่เขลามาก คือทรงอวดทรัพย์สมบัติล้ำค่าของพระองค์แก่ทูตชาวบาบิโลน อิสยาห์จึงทูลว่าวันหนึ่งพวกเขาจะกลับมาปล้นทรัพย์สมบัติของฝ่าพระบาทไปหมด เฮเสคียาห์ตอบว่า ตราบใดที่ไม่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเราก็ดีแล้ว พวกเราเห็นไหมว่ากษัตริย์เฮเสคียาห์ไม่ได้ใช้สิบห้าปีที่พระเจ้าเพิ่มให้อย่างคุ้มค่า กลับเห็นแก่ตัว หยิ่งผยอง และประชาชนก็หันไปกราบไหว้รูปเคารพ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์กับมีคาพยายามเตือนสติพวกเขา แต่ก็ไม่มีใครยอมฟัง